ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้หนาวมากเลยครับผมวันนี้ไม่รู้เป็นไรหนาวมากๆเลย ก็มีชมให้ดูเช้านี้ครับผมมีอยู่สองต้นนะครับผมคู่นี้เป็นไม้ที่ดูสวยนะลวดทรงที่สวย ว่าดอกผมไม่รู้หรอกอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเสียบอะไรเอาไว้แล้วก็ผมตัดกิ่งไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็จำไม่ได้นะว่ามันเป็นอะไรนะครับผม แล้วคู่นี้มันเป็นไม้ที่โตแล้วนะแล้วก็มีความสวยงามเป็นไม้ที่ทำในสไตล์ลีลา ลีลาประมาณนี้นะไม่มากอะไรมากก็ไม่ได้มากอะไรครับผมก็ ดูสวยดีนะคู่นี้คู่นี้สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหากท่านไหนยินดีรับจะช่วยเหลือไปก็ขอบพระคุณ มากๆที่สุดนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมก็ขอจบ ตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับผม ผมต้อง รีบอ่าไป ไปซื้อยาก่อนไปหาหมอก่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> ช่วงนี้เรื่องเป็นไรปวดหัวบ่อยมากเลยครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม